24 แล้วมีสาวๆได้หรือยังเหรอครับ เดี๋ยวต้องไปถามคุณแม่ก่อน <laughs> แต่ว่าจริงๆ คือคุณแม่ก็ชิลมาก แต่ว่าผมก็แบบ อยากทำงานก่อนครับ รู้สึกว่าสนุกกับงานอยู่ ไม่มีเวลาแบบไปคุยกับใครเลย ปีนี้อายุครบ 24 ปีก็มาทำบุญวันเกิด เหมือนกับมาทำกิจกรรมดีๆกับแฟนคลับครับ
เป็นไงบ้างได้ทำกิจกรรมได้ที่บุญรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับแฟนคลับด้วย แล้วก็ได้มา เรียกทำความดีกับแฟนคลับ ได้ใช้เวลาร่วมกันสร้างความสุขแล้วก็โมเมนต์ดีๆครับ
เป็นปีที่แบบรู้สึกตัวเองโตขึ้นยังไงบ้าง24แล้ว
ผมรู้สึกว่าโตขึ้นเยอะเหมือนกันครับ ก็พออายุ 24 ปีแล้วก็พอได้ทำงานเยอะขึ้นด้วย ก็รู้สึกว่าโตขึ้น แล้วก็พยายามเรียนรู้จากงานที่ทำจากประสบการณ์ที่ทำแล้วก็ พยายามทำทุกงานให้เต็มที่ที่สุดครับ
มีโดนเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้าง
มีเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างเหรอครับ
ที่ผ่านมาตอนวันเกิด
วันเกิดก็จะมี พี่ๆหรือว่าครอบครัวอย่างเงี้ยครับ ก็คือซื้อเค้กมาให้แล้วก็ฉลองวันเกิดครับ แต่ผมว่าวันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่ามาทำกิจกรรมดีๆ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายมีไปทำกิจกรรมกับแฟนคลับต่อด้วย ก็รอดูเหมือนกันครับว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไร
เหมือนเป็นปีที่มีกิจกรรมแบบวันเกิดแบบเยอะๆกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมปีนี้
ใช่ครับ ปีนี้ก็จะพิเศษเป็นพิเศษครับ เพราะว่าได้อยู่กับแฟนคลับ ในวันแบบช่วงวันเกิดเราด้วยครับ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างไหมคะเป็นปี24แล้วโตแล้วหาเงินเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญเหรอครับ ตอนนี้ผมยังแบบไม่ได้คิดเลยครับว่าจะอยากได้อะไรดี ช่วงนี้แบบว่า ยังคิดไม่ออกว่าอยากได้อะไรครับ
มีแบบความตั้งใจอยากจะทำอะไรบ้างไปทำบุญหรือแบบอะไรยังไงไปมาแล้วหรือยังส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าช่วงวันเกิดก็อยากทำบุญครับ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวช่วงวันแบบที่ว่างๆก็จะตั้งใจไปทำบุญครับผม
อ่ะ สิ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นในปี24ของเรา
สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็ผมอยาก เรียกว่าไง อยากให้แบบ มีความแบบก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วกันครับ แล้วก็อยากให้ตัวเองแบบมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเรามีสุขภาพแข็งแรง เราก็จะมีเวลาแบบไปทำสิ่งที่เราชอบหรือว่าไปทำอะไรดีๆได้ครับ
หลายคนก็แซวว่าแตกเนื้อหนุ่มแล้วเต็มที่
แตกเนื้อหนุ่มแล้วเหรอครับ เอ้ยจริงปะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแตกเนื้อหนุ่มหรือยังครับ
รู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นหนุ่มเต็มตัวหรือยังครับ
แต่ว่าคนก็ทักอยู่ครับว่ารู้สึก โตขึ้น แต่ว่าก็ยังเรียกน้องบูอยู่นะครับ
ดีไหมรู้สึกดีกว่าไหม
ก็รู้สึกดีครับ ทุกคนก็จะเรียกว่าน้องบลู
หรือว่าอยากให้เรียกบูเฉย
เรียกน้องบลูก็ได้ครับ จริงๆแล้วแต่ทุกคนเรียกเลยเรียกอะไรก็ได้ครับ
ๆจากตอนที่เข้าวงการตอนที่ เล่นเป็นลูก ของในกรงกรรมจนถึงตอนนี้เออใช่ไหมรู้สึกว่าตัวเองแบบโตขึ้นยังไงบ้างจากตอนนั้นมันแค่ผ่านมาไม่นานเท่าไหร่แต่เราคือโตเป็นหนุ่มแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลูกพี่เบลล่าใช่ไหมครับในกรงกรรม อ๋อก็รู้สึกโตขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่า ตอนแรกก็คือ รู้สึกว่าเราเด็กมากในวงการแต่ว่าพอเริ่มทำงานมาเรื่อยๆก็ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะครับ
อืมอ่ะปีนี้หลังจากนี้จะมีงานอะไรปังๆยังไงบ้างไหม
ก็ตอนนี้มีซีรีส์ครับที่ on air อยู่ก็ชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับทาง Netflix ครับผมก็สามารถดูกันได้แล้วนะครับ
อืมแล้วจะมีอะไรที่แบบว้าวๆให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหม
อะไรว้าวๆก็ มีแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกัน
ปีนี้จะต้องบินกี่ไฟล์ครับลูก
ปีนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวมีบินอีกเหมือนกันครับเรื่อยๆครับผม
อืมก็คือแบบคือสลับกันไทยเมืองนอกไทยเมืองนอก
ใช่ครับก็มีบินไปต่างประเทศบ้างแล้วก็แต่ว่าก็กลับมาที่ไทยอยู่แล้วครับ
งานเยอะขนาดไหนที่เมืองนอกที่ติดต่อมา
อย่างเดือนนี้ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีบินอีก2ที่ครับผม
อันนี้คือไปงานของอะไร
ไปงาน เดี๋ยวผมจะประกาศทางแบบว่าแจ้งตารางงานอีกทีหนึ่งครับ
รู้สึกไงบ้างเหมือนได้แบบได้ไปทำงานในต่างประเทศได้ไปเจอคนได้ไปเจออีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าดีนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในด้านการทำงานแบบว่า ได้ไปเจอโลกใหม่ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากครับ
ได้ประสบกับไอ้ซุปตาดังๆเยอะเหมือนกัน
ก็มีเจอเหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างประทับใจใครที่สุด
ประทับใจจริงๆประทับใจทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเราก็ดูผลงานของเขาดูผลงานพี่ๆเขาแล้วก็พอไปเจอตัวจริงทุกคนก็คือแบบ friendly แล้วก็ nice มาก
อืมเขาบอกเขาแซวว่าบูแบบ warp เก่ง
ผมเหรอฮะ
เออ
ก็มีคนแซวอยู่ครับว่า warp เก่งเพราะว่าเหมือนกับพอบินมาบางทีก็คือบางวันก็คือบินกลับมาตอนเช้าตอนบ่ายก็ไปทำงานต่ออย่างเงี้ยครับ
สุขภาพไม่พัง
สุขภาพไม่พังครับเพราะว่าเวลาไปต่างประเทศใช่ไหม อย่างล่าสุดผมไปนิวยอร์กไปมิลานใช่ไหมครับก็คืออากาศหนาวมากมีหิมะตกด้วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเงี้ยผมก็พกดีคอเจนครับก็คือหายห่วงเลย
เออ เอยอ่ะแล้วจริงๆเรามีแบบเทคนิคยังไงแบบคือบางคนแบบถ้าสมมติว่าเวลามันต่างกันมากๆมันก็ส่งผลคือบางคนก็เป็นหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา
ก็อย่างวิธีการดูแลตัวเองของบูใช่ไหมครับเวลาไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือว่าช่วงเวลามันแบบไม่ตรงกันอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือช่วงไหนที่รู้สึกว่าหลับได้อย่างเงี้ยครับก็พยายามนอนให้เต็มที่ DM อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างเวลาผมตอบ DM อย่างเงี้ยผมก็จะตอบเฉพาะแบบ คนรู้จักอย่างเงี้ยครับก็จะคุยในเชิงแบบพี่น้องเพื่อนๆมากกว่า
อ่ายังไม่มีสาวๆมาในเชิงว่าจีบเราลุกเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีครับโสดครับผม
คิดว่าอยากจะมีแฟน
แม่เหรอครับคุณแม่ก็ไม่เชิงว่าห่วงครับเรียกว่าห่วงมากกว่าเขาก็แบบเห็นเราทำงานก็เป็นห่วงแบบอยากให้เราแบบพักผ่อนเยอะๆครับ
แม่บอกไหมว่าให้มีแฟนได้ตอนไหน
จริงๆเขาไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับเขาก็คือแล้วแต่เราเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าแค่ทำงานก็คือแบบช่วงนี้ก็ใช่ครับ
ไม่มีเวลาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าอยากจะแบบมีตอนไหนในใจคิดไว้
ผมเหรอครับ ผมว่าให้เป็นแบบธรรมชาติดีกว่าคือถ้าสมมุติว่า ถ้าเจอคนที่ใช่หรือว่าจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมผมว่าเดี๋ยวมันก็เป็นธรรมชาติไปเอง
มีสเปคไหมว่าแบบเออเราอยากได้คนแบบนี้เป็นแฟนอะไรแบบนี้
สเปคอะฮะ ผมรู้สึกว่าสเปคของผมไม่มีตายตัวครับรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเข้ากับเราได้เข้ากับครอบครัวเราได้แล้วก็ เป็นคนที่เข้าใจเราครับ
ยังไม่เจอปะนะ
ตอนนี้ยังครับ
อ่ามีอะไรอยากฝากแฟนๆหน่อยไหมคะ
ก็อยาก ขอบคุณแฟนๆครับผมที่คอยติดตามผลงานบูแล้วก็ support บูนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับผมถ้ารู้สึกว่าเป็นหวัดไม่สบายปวดหัวเป็นไข้ก็อย่าลืมดีคอลเจนพกติดตัวไว้นะครับช่วยคุณได้ครับ